ครับผมสวัสดีครับ มาพบกับสวนทุเรียนปอปั้นชาแนลเหมือนเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพูดเรื่องเชื้อรานะครับ เชื้อราเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเนาะ เชื้อรานะครับ เกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่งนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นที่สูงนะครับ ความชื้นของดินที่สูงนะครับ เราจัดการทางระบายน้ำไม่ดีนะครับ น้ำ น้ำในดินมันเยอะนะครับ ดินอมน้ำนะครับ ก็สำรวจ สำรวจดินของตัวเองนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับเนาะ การรดน้ำก็ สำคัญนะครับ การรดน้ำก็สำคัญ ต้องดูดินตัวเองนะครับ ดูดินตัวเองว่านะครับอมน้ำหรือเปล่า ระบายน้ำได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ มันตรวจดูนะครับ เรื่องเชื้อรานะครับ เชื้อราก็ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเนาะ เชื้อราเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ข้อสำคัญนะครับ ข้อสำคัญคือดินนะครับ เชื้อรามักจะเจริญเติบโตในดินที่ เป็นกรดนะครับ มักจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดนะครับ เชื้อรานะครับ เชื้อรา ตอนเล็กๆอาจจะไม่เป็นนะครับ ตอนเล็กๆอาจจะไม่เป็นนะครับ มันจะเป็นประมาณช่วง สามถึงสี่ ปีนะครับ สามถึงสี่ ปีนะครับ เชื้อราจะเข้าได้ง่ายนะครับ เพราะอะไรนะครับ เชื้อราจะเข้าได้ง่ายเพราะอะไรนะครับ เพราะว่านะครับ การที่เรา ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆนะครับ เป็นเวลานานๆนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆเป็นเวลานานๆจะทำให้ดินเสียนะครับ จะทำให้ดินเป็นกรดนะครับผม จะทำให้ดินเป็นกรด เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น จะทำ จะทำให้ดินเสีย ทีนี้นะครับ ทีนี้เชื้อราครับ มันจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดนะครับเนาะ เพราะว่าเชื้อราเชื้อราเอ่อมันจะอยู่ใน ทุกที่อยู่แล้วนะครับ เชื้อรามันมีทุกที่ในพื้นดินนะครับ ทีนี้ เรามาใส่ปุ๋ยบ่อยๆครับ ใส่ปุ๋ยเรื่อยๆ เป็นเวลานานๆ สองสามปีสี่ปีนะครับ สองสามปีสี่ปี เราใส่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดนะครับ ก็ทำให้ดินเสียดินเป็นกรดทีนี้ เชื้อรามันก็จะเข้านะครับ เชื้อรามันก็จะเข้า เพราะว่าเชื้อรามันชอบ ดินที่เป็นกรดนะครับ แล้วก็บวกกับสภาพต้นของเราครับ ถ้าสภาพต้นไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าสภาพต้นทุเรียนไม่แข็งแรงก็ นั่นแหละครับ เป็นเป็นจุดอ่อนนะครับ เป็นจุดอ่อนที่เชื้อราจะเข้าทำลายได้ง่ายนะครับ นะครับ ก็มาดูสภาพครับผมต้นนี้ก็ทุเรียนเล็กนะครับผมก็มาบอกเป็นแนวทางนะครับ สำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะ ให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เชื้อราเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องป้องกันเชื้อราได้โดยวิธีใดบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ เราต้องหมั่น เติมอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินครับปรับสภาพดินนะครับจะให้ดินเป็นกรดนะครับ ปรับสภาพดินอย่าให้ดินเป็นกรดนะครับหาอินทรีย์วัตถุมาใส่หาพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์จะไม่ จะไม่ทำร้ายดินนะครับเท่าเคมีนะครับนะ ก็มันมันดูสภาพดินนะครับ และความชื้นบวกด้วยนะครับความชื้น ความชื้นอย่างน้ำน้ำมันขังโคลนอย่างเงี้ยนะครับ น้ำมันขังโคลนทีนี้ บวกกับดินที่เป็นกรดนะครับเชื้อราก็ชอบเลยทีนี้สนุกนะครับ เพราะว่าเราลดน้ำอยู่ตลอดใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดใช่ไหมครับ มันก็ มันจะมารวมตัวอยู่ตรงบริเวณโคนนี่แหละครับเชื้อรานะครับ ถ้าดินเป็นกรดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ เรียบร้อยครับผม วิธีแก้ก็คือหา พวกสารปรับสภาพดินนะครับ สารปรับสภาพดินใส่สลับกับปุ๋ยนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ มันบำรุงดินบ้างนะครับอย่าบำรุงแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ อย่าบำรุงแต่ทุเรียนอย่างเดียวต้องหมั่นบำรุงดินบ้างนะครับ ทุเรียนจะงามจะโตได้ก็เพราะดินนะครับดีถ้าดินดี ทุเรียนก็ งามนะครับผม บางท่านใส่แต่เคมีเคมีเคมีนะครับ สามสี่ปีเห็นผลครับผมเชื้อราลงนะครับ สามสี่ปีเห็นผลเลยเชื้อราลงรากนะครับ เพราะว่าไม่มีการบำรุงดินนะครับ เขาใส่ปุ๋ยบำรุงแต่ต้นนะครับ มันงามก็จริงครับงามก็จริงงามงามไวมากนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ งามไวนะครับ ถ้าใส่อินทรีย์นะครับทุเรียนมันจะงามช้าแต่มันงามแบบ งามแบบยั่งยืนนะครับ งามงามแบบยั่งยืนนะครับ งามแบบแข็งแรงนะครับ เคมีก็งามครับเคมีก็งามแต่ว่า ภายในภายภาคหน้าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าดินมันดินมันเสียนะครับดินมันก็เริ่มเสียเริ่มเสื่อมนะครับ ถ้าใส่เคมีโดยต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอินทรีย์มาใส่พวกอินทรีย์วัตถุนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยมูลสัตว์ ครับ เรื่องเชื้อราก็ ก็ต้อง ต้องต้องป้องกันครับป้องกันครับ เรื่องมูลสัตว์ก็ต้องตากให้แห้งนะครับ ตากให้แห้งๆนะครับอย่าใส่มูลสัตว์สดนะครับ มูลสัตว์จะใส่ได้ก็ต้องตากให้แห้งก่อนนะครับหรือนำไปหมักนะครับ หมัก ก็หาดูในช่อง YouTube ต่างๆก็ได้ครับวิธีหมักปุ๋ยนะครับ วิธีที่หมักปุ๋ยหมัก เอ่ เศษวัชพืชเศษ เศษหญ้าที่เราตัดนะครับเอาไปหมักไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะมาบำรุงดินนั่นเองนะครับ ถ้าดินดีทุเรียนก็ งามนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ มาเป็นแนวทาง ให้ มือใหม่ๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ๆได้นำไปปรับใช้กันนะครับ นำไปปรับใช้กันนะครับต้องรู้หลักการนะครับ รู้หลักการแล้วแล้วมันจะไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับเนาะ ก็ก่อนปลูกก็ทำ เป็นเนินนะครับยกโคกขึ้นมานะครับยกโคกขึ้นมาให้มันเป็นเนินให้น้ำมันไหล ให้ระบายได้สะดวกนะครับ ให้น้ำมันระบายได้สะดวกนะครับ ทุเรียนไม่ชอบ ไม่ชอบเอ่อชื้นไม่ชอบแฉะนะครับ ไม่ชอบแฉะนะครับ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับทุเรียนนะครับ ก็มันเดินตรวจดูสภาพแปลงครับ ส่วนวัชพืชก็ตัดเอานะครับ ไม่ควรถอนนะครับเพราะว่าถอนจะโดนระบบรากนะครับเพราะว่ารากเขาหากินอยู่ผิวดิผิวผิวดินนะครับ รากทุเรียนครับหากินอยู่หน้าดินครับ ถ้าเราเราไปถอนหญ้าปุ๊บ มันจะ ไปโดนเอ่อรากฝอยของทุเรียนขาดได้นะครับอันตรายก็ให้ตัดเอาครับ ส่วนยาฆ่าหญ้าก็ฉีดได้ครับผม ก็นั่นแหละครับ ฉีดได้ครับแต่ต้อง มาบำรุงดินทีหลังนะครับ ก็มันใส่อินทรีย์วัตถุ หาสารปรับสภาพดินมาใส่นะครับ ครับผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ คนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ๆนะครับเนาะ ก็ค่อยๆศึกษากันไปครับผม ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ